ครับอยู่กับผมช่างต้นเดี๋ยววันนี้พาอัปเดตผลงานการผลิตกันครับนะฮะจะมีเป็นรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด นะครับวัสดุหุ้มงานหนังสีเขียวนะครับแล้วก็ตัว พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัวนี้จะเป็นวัสดุหุ้มด้วยงานหนังสีเทาดำนะครับแล้วก็รุ่นดึงลอนหลังตัดครับนะฮะขนาด หก ฟุต วัสดุหุ้มงานผ้ากำมะหยี่นะครับมีข้อกันเด็กด้วยนะครับขนาด สามจุดห้า ฟุตนะครับโอเครุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนหลังตัดนะครับวัสดุหุ้มงานผ้ากำมะหยี่ทั้งชุดเลย ตัวเตียงข้อกันเด็กเนี่ยจะเป็นขนาด สามจุดห้า ฟุตนะครับเสริมเบาะเป็นลอนๆพิเศษแบบนี้ครับนี่ฮะ ใส่ฟองน้ำหนานุ่มที่ตัวเบาะด้วยนะครับทั้งหมดเลยล้อมเลยนะครับด้านหัวด้านข้างด้านปลายเตียงตรงนี้ก็ใส่ไว้ให้นะครับอันนี้จะเป็นข้อกันเด็กคุณลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งขนาดได้นะครับตามตัวอย่างที่เราอัดคลิปอยู่ตรงนี้จะเป็นขนาด สามจุดห้า ฟุตหากลูกค้าท่านใดต้องการที่จะขยายเป็นไซส์ หก ฟุตหรือไซส์ครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับสำหรับตัวคอกแบบนี้นะครับรุ่นนี้ฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะครับเป็นไซส์ขนาด เก้าจุดห้า ฟุต หก ฟุต บวกด้วย สามจุดห้า ฟุต เป็นไซส์ขนาด เก้าจุดห้า ฟุตนะฮะหากลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ห้องกว้างไม่พอก็สามารถลดขนาดเตียงใหญ่ได้นะครับให้เหลือ ห้า ฟุต บวกกับ สาม ฟุตครึ่งก็จะเป็น แปดจุดห้า ฟุต วัสดุหุ้มต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยครับนะฮะเดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด วัสดุหุ้มงานหนังสีเทาดำรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ด นี่ฮะเดี๋ยวผมพาดูนี่ครับนะฮะสองรุ่นนี้เนี่ยแตกต่างกันตรงเบาะนะครับเห็นไหมฮะรุ่นที่มีเบาะกระดุมเย็บลายแบบนี้นะครับเจาะกระดุมคริสตัลแบบนี้เนี่ยเรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนี่ยจะเป็นสไตล์เบาะแบบลอนๆเรียบๆแบบนี้ตัวฐานจะเป็นแบบเรียบๆส่วนตัว พี ยี่สิบเอ็ด จะเป็นฐานแบบเจาะกระดุมนะครับแบบนี้มีกระดุมคริสตัลด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูออปชันที่หัวเตียงจะมีเหมือนกันนะครับก็คือมีไฟนะครับทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันเลยนะครับนี่ฮะที่หัวเตียงตรงนี้จะมีสวิตช์เอาไว้ปิดเปิดไฟได้ครับนี่ฮะช่องเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือแผ่นชั้นวางของนี่ครับลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับตรงนี้นะฮะจะเป็นช่องซ่อนของครับคุณลูกค้าสามารถเปิดโดยการเอามือดันตรงนี้หยิบไม้ตรงนี้ดึงขึ้นมาครับ นี่ฮะดึงถอยหลังออกมาจะเจอช่องเก็บของด้านล่างนี้ครับจะมีเหมือนกับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด จะมีออปชันตรงนี้เหมือนกันครับนี่ฮะสวิตช์ควบคุมไฟ เต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือตรงนี้แผ่นชั้นวางของลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้เหมือนกันครับ ฮะช่องซ่อนของครับด้านล่างแบบนี้ครับ นี่ครับสามารถเก็บของได้นะครับสองรุ่นนี้ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ด นะครับวัสดุหุ้มตัวนี้เป็นงานหนังสีเขียวนะครับวัสดุหุ้มตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับไม่ชอบสีนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับนี่ฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสีเทาดำครับนี่ฮะงานหนังเหมือนกันนะครับหนังหลังเอ่องานหนังลายแพรไหมเหมือนกันเลยทั้งคู่เลยครับนี่ฮะ โอเคครับคุณลูกค้าชอบแบบไหนภายในเพจของเรานะครับก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับโดยการ Copy รูปภาพส่งเข้ามาทางข้อความได้เลยนะครับสามารถสั่งทำได้หมดนะครับไซส์ขนาด หก ฟุต ห้า ฟุต สาม ฟุตครึ่งหรือจะเป็นไซส์ครอบครัวแบบนี้ก็สามารถสั่งได้และก็สามารถเลือกวัสดุหุ้มได้หมดเลยเหมือนกันนะครับชอบงานหนังงานผ้าต่างๆเนี่ยสามารถเลือกได้หมดครับก็ พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับเสาร์และอาทิตย์โชว์รูมเปิดให้บริการนะครับสามารถเข้ามาดูผลงานจริงที่โชว์รูมได้เลยนะครับเรามีโชว์อยู่นะฮะยังไงผมฝากผลงาน สาม รุ่นนะครับรุ่นหนึ่งร้อยหลังตัดพร้อมด้วยข้อกั้นเด็กแบบนี้นะครับแล้วก็รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด และก็รุ่น พี ยี่สิบเอ็ด ครับยังไงวันนี้ผมช่างต้นขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับฝากสินค้าด้วยครับ